สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มีโอกาสได้มาเฮ็ดคลิปเด้อค่ะ ห่างหายไปโดนแล้วค่ะ อาทิตย์กว่าๆ บ่ได้มาเฮ็ด ปวดฟันค่ะ ทรมานโพดก็เลยบ่อยากเฮ็ดคลิป มาเก็บบรรยากาศริมทะเลหัวหินให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสจ้า เวลา 5 โมงแลง มีเวลาออกมาย่างเล่น บรรยากาศตอนเย็นนะคะนี่ กะเงียบเหงาเลยจ้ะ นักท่องเที่ยวบ่ค่อยมีดอก ทะเลเขาตะเกียบจ้ะ ทะเลเขาตะเกียบ หัวหินจ้ะ มันบ่ไกลจากบ้านจ้ะ ก็ดีก็เลยพากันขี่มอเตอร์ไซค์มากับพ่อใหญ่ ก็มีโรงแรม มีนักท่องเที่ยวแหน่อยู่ บรรยากาศร่มเย็นดีจ้ะ บรรยากาศริมทะเลมาฝาก นี่เพิ่งปูพี่น้อง ปู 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 ปูตัวเล็กๆ ปูตัวเล็กๆ นะคะ มีสปีดโบ๊ทครับ ตัวหนอนก็มีจ้ะ เงียบแน่หน่อยหนึ่งอยู่จ้ะ ตัวหนอนจ้ะ ตัวหนอน เอิ้นหยังก็ล่ะ บ่ฮู้เอิ้นเลย เอิ้นตัวหนอน <laughs> บรรยากาศยามทะเลยามมื้อแลงนะจ้ะนี่ ผู้ใดสนใจอยากมากะ เขาตะเกียบด้วยจ้า หัวหิน กะโออยู่ ไคแน่อยู่จ้ะ เย็นสบายอยู่ สำหรับการรีแลกซ์ สำหรับการพาครอบครัว พาเด็กๆ มาเที่ยว เขา เขา โรงแรมจ้ะ ก็มีโรงแรม มีนักท่องเที่ยวอยู่ แต่ก็บ่ค่อยหลาย บ่ค่อยคึกคักปานใด เอาวิวทะเลมาฝากจ้ะ ห่างหายไปโดน ปวดแข้ว ปวดแข้ว ปวดฟันเลยเฮ็ดบ่ได้ ทรมานโพด อันนี้ก็ไคแน่ล่ะ ไปหาหมอมาไคแน่ล่ะ ก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พอดีรากฟันบ่ค่อยดีแม่จ้ะ มันเสียวฟัน กินน้ำแข็งกินหยังเข้าไปก็ปวดทรมาน กว่าจะไปหาหมอได้ก็เซาปวด ไคแน่จั่งไปหาได้ บ่ซั้นหมอเพิ่นบ่ตรวจให้ เพิ่นว่ามันบวม เทิงเหงือกบวม เทิงรากฟันบ่ดี ก็อาจสิเป็นเพราะว่าอายุเริ่มหลายนำให้ดอก แล้วก็ฟันก็บ่ค่อยดีนำปานใด ถ่ายคลื่นมาเอาลม วิวลมทะเลฝากพี่ฝากน้อง มาเด้อค่ะ งามอยู่จ้า ทะเลหัวหินจ้า พาเด็กน้อย พาครอบครัวมาเที่ยว มาเล่น มาพักผ่อนกะโออยู่ดอก กะบ่ไกล ออกจากกรุงเทพฯก็ประมาณ ขับรถกะ ขับรถส่วนตัวประมาณ 3 ชั่วโมงจ้ะ ทะเลใกล้บ้านนะคะ เราไม่ต้องไปไกล ถ้ามีลูกเล็กเด็กแดงมาเที่ยวแถวใกล้ๆกรุงเทพฯนี่จ้ะ บ่ต้องไปไกล บรรยากาศก็โอเคอยู่ พามายืนเบิ่งคลื่นจ้ะ ยืนเบิ่งคลื่น คลื่นบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ คลื่นน้อย ทะเลล้วนๆ เด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังมาฝาก เอาทะเลมาฝากล้วนๆ เลยนี่ วิวทะเลล้วนๆ ทะเลยามเย็นนะคะ บรรยากาศตอนนี้ 5 โมงเย็นค่ะ ประเทศไทยนะคะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากมาทะเล ผู้ใดฮ้อนตอนนี้ เหมาะมากสำหรับการมาลงแช่น้ำทะเล เย็นดีพี่น้อง ลงย่างมาเล่นทางในน้ำนี่เย็นดี ก็ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดคลิปห่างหายไปโดน ก็บ่ค่อยสบาย อันนี้ก็เอาคลิปริมทะเลมาฝากพี่ฝากน้อง ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ